ทักทายแล้วก็แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ
เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับผมโชกุนวุฒิพงศ์ครับรับบทเป็นคิมครับ
สวัสดีครับ ผมแอสตันรัติพัฒน์ครับ รับบทเป็นม่อนครับ
สวัสดีครับผมมิกเมทัศน์โอภาสเอี่ยมกระจรนะครับรับบทเป็นเชนครับ
สวัสดีครับ ผมลุคพิมสันนะครับ รับบทเป็นกิจครับ
สวัสดีครับพอธนันโลหะวัฒนกุลครับรับบทเป็นต้าครับ
สวัสดีครับ เคนจิกันทีริปฏิการนนท์ครับ รับบทเป็นเปอร์ครับ
อ่ะของเราคือเรื่องอะไรนะคะ
เออเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักครับ Boy in Love ครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างแต่ละคนรับบทอะไรยังไงกันบ้าง
เออเริ่มจากใครดี
อ่ะเริ่มจากพวกเราก่อนก็ได้ ก็ผมนะครับในเรื่องรับบทเป็นกิจ แล้วก็มิกเนี่ยในเรื่องรับบทเป็นเชนเราสองคนนี่คนละขั้วกันเลย
เราผมเชน
คนหนึงอย่างกิจเนี่ยไม่เรียนหนังสือเลย แต่ว่าชอบทำทุกอย่างนะ
ใช่
เป็นคนเขาเรียกว่า
ทำกิจกรรมอืม
extrovert มากใช่ทำกิจกรรมส่วนเชนเนี่ยก็
ส่วนเราจะเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนจ๋าๆเลยใช่แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เชื่อเรื่องความรักด้วย
อืม
ใช่
อ่า
ตัวตัวตัวกิจเนี่ยก็เหมือนเข้าไปเติมเต็มให้เขาในในเรื่องนี้ แล้วก็ได้ทั้งคู่ก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ ๆ ด้วยกัน แล้วก็ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ที่ดีต่อกันใช่
ใช่
อ่า
อ่ะคู่นู้นล่ะคะ
อย่างคู่คู่ผมนะครับก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบเรียกได้ว่าแบบข้างรักแบบเป็นคนข้างรักมากๆแล้วก็เออเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆครับก็คือแบบผัดกันง้อผัดกันงอนแบบน่ารักน่ารัก
feel แบบน่ารักน่ารักอะครับ
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
แสดงว่าเราเป็นคู่แบบว่าสนุกสนานเลย
อ่าใช่ใช่ครับเป็นคู่แบบผมก็จะมีความแบบความแบบโกโก้ของผมเขาก็จะมีความแบบเป็น
เจ้าหญิงนิดนึงแบบน่ารักน่ารักแบบ sweet
อ่าน่ารักน่ารักอ่าใช่
อ่า
อ่าอ่าคู่นี้ค่ะของเรายังไงคะ
ครับผม พวกเราก็เป็น feel แบบหยอกล้อแกล้งกันอะไรอย่างนี้ตลกตลกก็คือออกมาก็คือตลกทุกซีนเลย
ตลกทุกสิ่ง
เป็นแนวเพื่อนมากกว่าครับใช่
<laughs>
อ่า
ใช่
ก็แสดงว่าคือของเราเนี่ยหกคนเอ่อเอ่อสามคู่ใช่ไหมเรียกว่าครบรสเลย
ใช
ใช่ต้องเรียกว่าครบรสเลยครับ
่
มีทุกแบบเลย
เป็นการเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้างคะดูท่าทางน่าจะวุ่นวายนะ
จริงๆจริงๆจะมีจะมีอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ของ
ของคุณครู
คุณคุณครูครับเป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะไร
ครู
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ่ะงั้นในแก๊งพวกเราเนี่ยแก๊งเด็กๆอ่ะเจอกันครั้งแรกกันเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมกับพี่ลุกเนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว
ใช
อ
ใช่เรียนอ่
่
า
ยู่โรงเรียนเดียวกันครับใช่
อ่าผมขอขิงมั่ง
เจอกันนอกจอ
เจอกันนอกจอ
ใช่หลายหลายคนอาจจะไม่รู้คือ
อ่า
จริงแล้วผมเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเดียวกับมิกเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเตะบอลด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
อ่า
ใช
เลย
่
ใช่ก็เลยอาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรมี sense
เซน
มี sense ด้วยกันอยู่ยังลิงก์
เซนอะ
หรือว่าเราสบายมากเลยเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
กันได้อยู่
ใช
ก็
เฮ้ย
่
ก็ด้วยนะครับ ก็เราก็ยังแบบเหมือนลิงก์กันง่าย เพราะว่าเจอกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
นี่ฝั่งนี้เขารอขิง
ขิงคืนครับขิงคืนครับขอขิงคืนครับ ผมก็รู้จักกันมาก่อนครับ เพราะว่าน่าเล่าสิอ๋อเป็นยังไง
รู้จักกันมาปีนึงแล้วใช่ไหมครับ
อ่าปีหนึ่งปีหนึ่ง
ตั้งแต่ จี เอ็ม เอ็ม Part วันปีที่แล้ว
อ่า
คือวันนั้นคือผมเพิ่งเข้า จี เอ็ม เอ็ม เลยแล้วแบบผมไม่รู้จักใคร แล้วคนนี้เป็นคนแรกที่ทักทักทายผมแล้ว
อ่าผมผมเป็นคนแรกที่ทักเขาแล้วก็ครั้งแรกครั้งแรกที่ผมเห็นเขาแบบว่าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าแบบหล่อมากแบบมีออร่าสุดๆอ่ะคือ
เพื่อนคนแรก
เราก่อนเลยเรา
จริงผม
ชอบเขาเหรอชอบเขาเหรอชอบเขาเหรอเนี่ย
แบบ ครั้งแกนะ บ้าก็ว่าไปนะเราเนี่ยก็แบบผมเห็นเขาครั้งแรกแล้วเหมือนเหมือนเห็นตัวเองตอนเข้ามาแรกๆแบบว่า ยื่นเงาเงาๆอะไรเงี้ยผมเลยแบบอยากช่วยเขาแบบเผื่อเขาเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราทุกคนก็รู้จักกันมาก่อนเพราะว่าเรียน acting ด้วยกัน
อ๋อใช่
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็ปีที่แล้วเหมือนกัน
อ่าปีที่แล้ว
เราก็มีแบบบางส่วนเหมือนกันแล้วพวกเรามีอะไรจะขิงไหม
อ๋ออันนี้เราต้องขิงด้วย
อ่า
จริงๆคู่เราเนี่ยรู้จักกันมาสัก
โอ้เยอะมาก
สิบวัน
อะไร
ยี่สิบปีอ่ะ
โอ้
เท่าไหร่เนี่ย
อายุเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดใช่
อ่า
จริงใช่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 
ก็เรียกว่าไม่ยอมแพ้
ผมไม่ยอม
แน่นอน
ใช่ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
แต่อยากจะรู้ว่าพอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะความวุ่นวายเราเตรียมเจอความวุ่นวายไหม
ก็จริงๆแล้วด้วยความที่พวกเราทุกคนเป็นเด็กเรียบร้อย
ใช่แล้วมันก็ไม่ค่อยเจอในกองด้วยครับ
ไม่เจอเลยครับ
ใช่
ไม่ไม่ไม่เคยซนเลยนะครับพวกเรา
อ่าใช่ครับส่วนมากเวลาว่างก็จะทบทวนบทครับ
ใช่ไหม
ทบทวนบท
แล้วก็ต่อบทกันช่วยกัน
ต่อบทกันช่วยกัน
ประมาณนี้
มากชมคุณอ่ะพวกเราพอแบบว่าเราอะหมายมั่นกันแล้วเห็นแล้วทักเขาคนแรกเลยพอรู้ว่าต้องมาคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีมากๆครับที่ได้เขาเป็นคู่เขาเป็นคนที่แบบเวลาผมเครียดใช่ไหมเวลาผมแบบเครียดในกองอะไรเงี้ยเขาก็จะมาปลอบผมตลอดอะไรเงี้ยหรือแบบผมไม่แม่นบทเงี้ยเขาก็มาช่วยต่อกับผมตลอด
แล้วอย่างเราอ่ะเราอ่ะโอ้โหสนิทกันมาแบบนานแล้วเตะบอลมาด้วยกันเลยพอรู้ว่าโอเคเรื่องนี้เราได้คู่กันแล้ว
โอ้ยก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกที่รู้ได้รู้ว่าแบบเอ้ยต้องคู่กับพี่ลุกนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้ยตื่นเต้นมากตอนนั้นใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเจอกันมานานแล้ว แต่ว่าก็ด้วยอาจจะคนละรุ่นกันเลย ยังไม่ได้มาสนิทกันขนาดนั้น พอมันมีเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราได้ลองแบบมาพูดคุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนรู้จักกันมากขึ้นนะครับใช่
มากกว่า
รู้จักกันมาแต่ว่ามาสนิทกันตอนนี้แหละ
ใช่ก็มาเจอกันบ่อยๆก็ตอนเพราะซีรีส์เรื่องนี้ใช่
แล้วพวกเราล่ะ
อ๋อผมชิลเลยครับ พอนิสัยคล้ายๆกับผมเลย แล้วก็แบบคุยกันแบบคุยกันได้
เออถูกคอ
ใช่คุยถูกคอ
ใช่ครับ
แล้วแสดงว่าอันนี้คือเราเปิดกล้องกันไปหรือยังคะหรือว่ายังไงขั้นตอนไหน
เราเปิดเปิดกันไปแล้ว
เริ่มเปิด
ใช่
จริงๆแล้ว
เริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายมีถ่ายไปสักสักหนึ่งแล้วครับ
ใครใครคือวุ่นวายที่สุดในกอง
หืม
เฮ้ยแต่ทำไมหันมาทางเดียวเลย
เหมือนไม่ได้นัดหมายเลย
ก็จริงๆแล้วไม่ไม่วุ่นวายเนาะ
ไม่ไม่มีใครวุ่นวาย
แต่ถ้าวุ่นวายสุดเนี่ยสุดๆเลยนะ
เออ
หน้าแถวๆนี้
ฮะ
หลบหลบหลบแซวเล่นแซวเล่น
แต่ก็แบบวุ่นวายแบบน่ารักน่ารักกันครับ
ใช่ใช่
มีความหนักใจอะไรบ้างไหมคะด้วยความที่เป็นแบบว่าเราอาจจะเรื่องแรกด้วย
อื ม
ผมว่าทุกคนน่าจะมีความกดดันเหมือนกันใช่ไหม
อ่า
ใช่ด้วยความที่ได้รับบทเป็นตัวนำกันหมดเลย
ตัวนำใช่ครับ
ใช่ก็ต้องมีความตื่นเต้นครับแต่ด้วยความที่เราได้เวิร์กช็อปกันมาบ้างแล้วได้ได้เปิดกล้องกันแล้ว
อ่า
<laughs> กันแล้ว
<laughs> อย่าเนยอย่าเนย
กันแล้วนะครับใช่
กันแหละ
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสบายใจมากขึ้นทุกคนคอย support กันอยู่ตลอดเวลาใช่
แล้วพอเมื่อกี้คือพอเราเปิดตัวกันไปแล้วปุ๊บว่าเฮ้ยมีซีรีส์เรื่องนี้มีพวกเราด้วยอะไรเงี้ยโซเชียลก็คือฮือฮากันมาก
โอ้ย
อ่า
เตรียมรอ
ผม
feedback หรือยัง
เตรียมกันยัง
ก็
ยังไม่ได้
ก็ตื่นเต้นนะพวกเราก็ตื่นเต้นก็อยากจะรู้ว่า
ตื่นเต้น
feedback ทุกคนเป็นยังไงบ้างแบบชอบผลงานของพวกเรากันไหมอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวให้แฟนๆรอติดตามดีกว่าอ่ะให้ฝากขอให้ฝากแบบทีละคู่เลยละกัน
อ่ะ
อืม อ่ะเริ่มที่
เริ่มจาก
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
ครับผม ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคู่ผมก็ตลกมากๆ แล้วก็สนุกมากๆแน่นอน
ใช่ครับตลกมาก
อ่าตลก
ก็ต่อไปพี่เลย
อ่าโอเคก็
ครับก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Boy in Love ครับก็ด้วยความที่คู่เราเนี่ยคู่เราเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าต่างกันสุดขั้วเนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็มีครบทุกรสแน่นอนใช่ไหม
อยากให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วคนสองประเภทเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
สาม ใช่สามารถอยู่ด้วยกันได้เหมือนกัน
ส่วนของผมนะครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมมั่นใจว่าคู่ผมเนี่ยต้องเป็นคู่ที่น่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นคู่ที่
อ่ะ อื ม
แบบเติมความหวานให้ทุกคนได้เวลาที่ทุกคนเครียดก็เปิดซีรีส์ดูได้นะครับ
อ่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อน
แน่นอนใช่ไหมคะ
ปีหน้า
ปีหน้าเหรอ
หวัง <laughs> คงคงงั้นครับคงงั้น
น่าจะครับน่าจะ
แน่นอนครับ
คิดว่าอย่างนั้น
คงงั้น
ใช่
คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ
น่าจะใช่ครับน่าจะ
พวกผมก็อยากรีบดูเหมือนกัน
อ่า
ใช่ผมก็อยากรีบดู ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ